จะได้ที่แล้วใส่หอมกับกระเทียมเข้าไปครับ คละให้เข้ากันครับ กลิ่นหอมเริ่มจะออกแล้วนะทุกคน เสร็จแล้ว เติมเครื่องปรุงเข้าไปเลยครับ อ้าว ซีอิ๊วเข้าไปก่อน ตามด้วยผงแซ่บผงนัว น้ำตาลหน่อย คละเคล้าให้เข้ากัน กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยครับผม ใส่หมี่ลงไป อ้าว นี่คือเส้นหมี่เด้อทุกคน อ้าว เทใส่ให้หมดเลย คละเคล้าให้เข้ากัน